สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันเสาร์นี้นะครับ วันเสาร์ที่ เก้า มีนาคม แปดโมงเช้า มีรายการ Fight Night นะครับ Fight Night ยี่สิบ วัน Fight Night ยี่สิบ นะครับ เป็น fight card ที่เป็นผู้หญิงทั้งหมด กาตาร์เพิ่งจบไป ศุกร์นี้มีมวย ONE ลุมพินีแล้ว ต่อด้วยวันเสาร์เลย รายการ ONE ใหญ่ Fight Night ยี่สิบ นะครับ วันฉลองสตรีสากล ทุกคู่เป็นผู้หญิงหมดเลยนะครับ พอเข้าใจได้ว่าทำไมเป็นผู้หญิงหมดเลยนะครับ คนที่ติดตามพี่ชาตรีอย่างผมเนี่ยนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะดูออกว่าพี่ชาตรีรักแม่มากนะครับ เวลาเขาคุยกันเรื่องชีวิตเขาเนี่ย แม่เขาเกี่ยวกับชีวิตเขาเยอะมากนะครับ ผมก็เดาว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำอะไรแบบนี้นะครับ และคู่เอกก็น่าสนใจมาก เป็นเจเน็ต ทอด แชมป์ตัวจริงอะตอมเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ห้าสิบสอง กิโลกรัม แชมป์ตัวจริงคิกบ็อกซิ่งเจอกับสุดยอดนักมวยดาวรุ่งวัยเดือดของเรานะครับ เพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ห้าสิบสอง กิโลกรัม หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ อะตอมเวท ชิงแชมป์ตัวจริงคิกบ็อกซิ่งนะครับ เจเน็ต ทอดถือแชมป์ตัวจริงอยู่คิกบ็อกซิ่งนะครับ เพชรจีจ้า ได้แชมป์เฉพาะกาลมาจากการชิงกับยอดมวยแอลจีเรียฝรั่งเศส อานิซ่าแม็กเซน ก็ต้องบอกว่าเพชรจีจ้านั้นก็เก่งจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าเก่งจริงๆ เจเน็ต ทอดเนี่ยเขาได้แชมป์คิกบ็อกซิ่งตัวเนี้ยมาจากสแตมนะครับ ชีวิตของเจเน็ต ทอดเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากนะครับ น่าสนใจมาก เพราะว่าเริ่มมวยตอนอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ เจเน็ต ทอดโอ้โหพระเจ้า เริ่มมวยช้ามากนะครับผม แล้วประวัติการศึกษาของเจเน็ต ทอดนะครับ จบ California Polytechnic State University San Luis Obispo สาขา Aerospace Engineering นะครับ วิศวะการบิน Aerospace โอ้โห พระเจ้าช่วย เรียนเก่ง เรียนเก่งด้วยนะครับ มาต่อยมวยอีก เขาเล่าว่าชีวิตเขาเนี่ยรู้จักมวยไทยคิกบ็อกซิ่งได้เนี่ย ก็คือเขามีแฟน และมีแฟนก็แบบชวนไปออกกำลังกายนะครับ แฟนก็เป็นเทรนเนอร์ด้วย ชวนไปออกกำลังกายที่ค่ายมวยนะครับ เขาก็เริ่มรู้จักนักมวย ทีนี้เขาก็เริ่มฝึกมวย พอเขาเริ่มฝึกมวยปุ๊บ จุดที่ทำให้เปลี่ยนชีวิตเขาที่เขาบอกมาก็คือ เขาช่วยเพื่อนเขาฝึกมวย แล้วเพื่อนเขาก็ขึ้นเวทีแข่ง แล้วเขาก็เห็นเพื่อนเขาเนี่ยแบบ ที เค โอ คู่ต่อสู้ด้วยวิธีการเข่านะครับ แล้วก็บอกว่านั่นก็เป็นแบบจุดเปลี่ยนความคิดของเขาเลย เขาอยากจะได้แชมป์มวยไทย โห และสุดท้ายนะครับ เขาก็ได้เข็มขัดจริงๆนะครับ จากสแตมถึงแม้จะไม่ใช่แขนงมวยไทยเป็นคิกบ็อกซิ่ง แต่เขาก็ได้นะครับ เริ่ม ฝึกศิลปะการต่อสู้ปี สองพันเก้า นะครับ ได้แชมป์จากสแตมเมื่อปี สองพันยี่สิบ ทั้งหมด สิบเอ็ด ปีนะครับ แสดงว่าเริ่มซ้อมเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ได้แชมป์อายุ สามสิบห้า นะครับผม ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าเราตั้งใจ เจเน็ต ทอด ชีวิตของเธอ โอ้ ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้ว ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นะครับ ความคิดของคนอเมริกาหรือฝรั่งเนี่ย คือมัน มันอิสรภาพจริงๆนะฮะ เริ่มมวยอายุ ยี่สิบสี่ นะครับ และของบ้านเราเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ นะครับ พวกนัก นักชกชายอายุ ยี่สิบสี่ คืออายุเลิกมวยนะครับ ต่อยมาตั้งแต่เด็ก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เห็นว่าไปไหนไม่ได้ละ เลิกมวย ของเขา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เพิ่งเริ่มนะครับ ได้แชมป์ตอนอายุ สามสิบห้า นะครับ น่าสนใจตรงนี้สำหรับชีวิตของเจเน็ต ทอด แล้วเขาก็จะมาเป็นไฟท์อำลาด้วย เขาจะสู้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็จะแขวนนวมนะครับผม สำหรับเจเน็ต ทอด เจเน็ต ทอดเนี่ยคือได้แชมป์จากสแตมมาเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ พอได้แชมป์จากสแตมมาเนี่ยในกติกาคิกบ็อกซิ่ง แล้วก็ไม่เคยต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งอีกเลยครับ เจอกับอัลมาจูนิกูนะครับ ก็ต่อยมวยไทย เจอกับแอนไลฮอกสตัดก็มวยไทยนะครับ ลาล่าเฟอร์นันเดส มวยไทย อลิเซีย โรดิเกส มวยไทย ผลปรากฏว่าพอได้แชมป์คิกบ็อกซิ่งจากสแตมมาปุ๊บ เขาจะได้ป้องกันตำแหน่งกับนักมวยที่เราคาดว่าดีที่สุด คืออนาคตตำนานเนี่ย เพชรจีจ้าเนี่ยอนาคตตำนานแน่นอน แล้วก็จะได้ป้องกันตำแหน่งแล้วก็เป็นไฟท์อำลา ป้องกันตำแหน่งครั้งแรกและเป็นไฟท์อำลาด้วยนะครับ สุดยอดของความโรแมนติกนะครับผม ผมก็ไปดูมานะครับ เจเน็ต ทอดก็ต้องบอกว่าตามตรงว่าไม่ได้ตามเจเน็ต ทอดขนาดนั้น ก็ดูมา สาม ไฟท์ล่าสุดนะครับ สาม ไฟท์ล่าสุดของเขาก็คือแพ้อาริเซีย โรดิเกส คนนี้เก่งมาก แชมป์ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์มวยไทยนะครับ ชนะลาล่าเฟอร์นันเดส ชนะแอนไลฮอกสตัดนะครับ character ของเจเน็ต ทอดก็คือมวยฝีมือนะครับ หลอกล่อดี เตะซ้ายนำดี speed อาวุธดี ปฏิกิริยาดี ปัดลูกถีบเก่งนะครับ ดักฮุกซ้ายเก่ง เป็นคนที่มีความรอบคอบแล้วก็มีความอดทนนะครับ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมต่อยมวยมาสไตล์นี้นะครับ ฉลาดเรียนเก่ง เรียน Aerospace Engineering นะครับ ต่อยมวยออกมาก็เป็นสไตล์มวยฝีมือนะครับผม แล้วเรามาดูเพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโรงต้มของเราบ้างนะครับ โอ้โห คือผมได้ดูเพชรจีจ้าเนี่ยสดๆต่อหน้าเลยนะครับ คือปีที่แล้วที่ชนะอานิซ่าแม็กเซนมา แต่ตอนนั้นผมกำลังมึนอยู่นะครับ กำลังซึมอยู่เพราะว่าน้องโอแพ้ เลยไม่ค่อยได้ตั้งใจดูเท่าไหร่นะครับ ก็รับรู้ได้ว่าเก่งชนะ อานิซ่าเนี่ยก็ดูแบบเฉือนทุกยกแบบหนาๆทุกยกนะครับ วันนี้ก็มาเปิด ดูย้อนหลังโอ้โหเก่งสุดๆเพชรจีจ้านี่คือแบบ คือ เหนือเขาเรียกว่าไงผมไม่รู้จะวิเคราะห์เขายังไงคือเทคนิคที่เขามีนี่คือผมไปไปไม่ถึง ไปไม่ถึงจริงๆนะครับ มาดู character มาดูสถิติของเพชรจีจ้าเนี่ยก็คือ ชนะอานิซ่าแม็กเซน ชนะเซเลสเฮนเซน ชนะลาล่าเฟอร์นันเดสนะครับ อานิซ่าแม็กเซนเนี่ยชนะคะแนนเซเลสก็ ที เค โอ ลาล่าเฟอร์นันเดสก็ ที เค โอ นะครับ ทีเด็ดที่ขาดสุดยอดอยู่แล้วสำหรับเพชรจีจ้านะครับ character เพชรจีจ้าเนี่ยก็แบบ มวยเดิน อาวุธครบเครื่อง โยกหัวแบบมวยสากลนะครับโอ้โห คุณสมบัติเนี่ยนักมวยไทยมีน้อยมาก เพชรจีจ้ามีอยู่ในตัวนะครับเช็คระยะเก่งนะครับระยะอาวุธเนี่ยดูออกหมดปัดลูกถีบเก่งสายตาปฏิกิริยานี่คือระดับสูงนะครับจุกจิกหลอกพันชั้นนะครับอาวุธไม่ใช่แบบ อาวุธไม่ได้ตรงไปตรงมาแบบหลอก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  ออกอาวุธนะครับผสมผสานอาวุธดีผสมผสานทักษะการต่อสู้ ดีสุดยอดนะครับแบบเก่งจริงนะครับเพชรจีจ้านี่แบบสุดๆนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่า ข้อดีข้อเสียของทั้ง เพชรจีจ้าแล้วก็เจเน็ต ทอดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มที่ข้อดีของเจเน็ต ทอดก่อนเจเน็ต ทอดเนี่ยดูมาสามไฟนะครับเขาปัดลูกถีบเก่งปฏิกิริยาเขาดีนะครับคือเพชรจีจ้าของเราเนี่ยเป็น พวกชอบเดินกดดันอยู่แล้วเพชรจีจ้าจะชอบถีบ ไล่เข้าไปในมุมต้อนเข้าไปในเชือกไล่เข้าไปในมุมนะครับเจเน็ต ทอดเนี่ยเขาปัดลูกถีบเก่งนะครับ ปฏิกิริยาดี อันที่สองเนี่ยอาวุธเจเน็ต ทอดเนี่ยเขาจะมีดักฮุกซ้ายสวยๆหลายครั้งนะครับพอเหมือนกับว่าเป็นลูกที่เขาซ้อมมาเขาใช้บ่อยเลยครับคือเขาต่อสู้ออกมาปุ๊บเขาก็จะ เช็คฮุกนะครับดักฮุกซ้ายไปปึ้ง สำเร็จหลายครั้งสวยๆแล้วก็เป็นเทคนิคติดตัวของเขานะครับแล้วก็ ข้อดีอันนึงเนี่ยก็คือ เขากาดขวาขาหน้าขาซ้ายเขาเนี่ยเตะดีด้วยนะครับเขาชอบยกขึ้นมาเตะบ่อยครั้งเลยรบกวนได้ได้ลูก เอาไว้รบกวนคู่ต่อสู้ได้แล้วเอาไว้ทำคะแนนได้ด้วยนะครับ เขาก็เตะขาหน้าซ้ายเนี่ยเขาทำได้ดี ส่วนข้อเสียนะครับของเจเน็ต ทอดเจเน็ต ทอดเนี่ยเป็นพวกแบบ speed เขาดีแต่ว่าความหนักหน่วงของอาวุธเนี่ยคือไม่แรงนะครับความหนักหน่วงของอาวุธคือไม่แรงนะครับแล้วก็ข้อเสียข้อที่สองก็คือเวลาเขาปล้ำเนี่ยยืนปล้ำเนี่ยคือพอได้ พอได้แต่ก็แบบไม่ได้ทำให้เขาได้เปรียบนะครับเขาปล้ำกับโรดริเกสก็โรดริเกสแข็งแรงกว่าข้อที่สามผมคิดว่าความแม่นยำของเจเน็ต ทอดเนี่ยคือแบบปานกลางนะครับแต่แกก็ต่อยมวยฉลาด ออกอาวุธ timing ดีๆหลายครั้งแต่ก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างเท่าเท่าที่ดูนะครับก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่รวมๆแล้วเนี่ย ฝีมือแกเนี่ยก็คือชั้นนำนะครับ การ์ดมวยแกก็แบบไม่นิ่งอ่ะ การ์ดมวยแบบหลอกล่อตลอดเวลาพยายามโยกหัวไม่ได้แบบการ์ดมวยแข็งๆเลยพลิ้วไหวอยู่นะครับ เวลาต่อยเขาก็ต่อยมวยถอยนะครับ เป็นเป็นมวยถอย ไม่ได้เป็นพวกมีลำหักลำโค่นก็แบบรอดักรอจังหวะดีๆนะครับ เตะรบกวนนะครับ อันนี้คือเจเน็ต ทอดนะครับ ผลเพชรจีจ้าเนี่ย โอ้โหเพชรจีจ้านี่คือคนที่แบบผมว่าแฟนมวยคือต้องชอบอ่าแฟนมวยดูมวยก็อยากให้นักมวยทุกคนนะคือเป็นอย่างนี้คือแบบมวยเดิน กดดันออกอาวุธใจสู้ๆนะครับนี่คือนี่คือเพชรจีจ้าเลยนะครับ ข้อดีเพชรจีจ้านะครับ คือทักษะมวยสากลของเพชรจีจ้าเนี่ยคือมันมันเหนือกว่าคนอื่นเขาเยอะอะฮะคือแล้วผมก็วิจารณ์ไม่ได้ด้วย วิเคราะห์ไม่ได้ด้วย เพราะว่าคือไอ้มวยสากลเนี่ย เวลาเขาต่อย สิบสอง ยกเนี่ย มันจะอ่านกันไปเรื่อยๆ มันจะหลอกกันไปเรื่อยๆ เพื่อเพื่อชกสวยๆนะครับ ชกหนักๆ เพชรจีจ้าเนี่ยลูกเนี่ยคือมีเลย โยกหัวเข้าไปกับอานิซ่าแม็กเซนเนี่ย ยกซ้ายยกขวาแบบหลอกยกซ้ายแต่จริงๆแล้วจะโจมตีทางขวาเนี่ย คือโยกหัวนี่คือแบบโอ้โหมวยสากลแท้ๆเลย โอ้โห แล้วไปเปิดดูของของเพชรจีจ้านะครับ มีสถิติมวยสากลอาชีพห้า ห้าไฟต์นะครับ ปีปีก่อนที่จะกลับมาต่อยวันครั้งแรก ปี สองพันยี่สิบสอง คือต่อยมวยสากลทั้งปี โอ้โห สุดๆนะครับ คือเอาหมด เอาหมดจริงๆนะ ทักษะการยืนสู้เนี่ย เพชรจีจ้านี่คือมีครบเลยนะครับ ทักษะมวยสากลเหนือคนอื่นมาก แล้วเวลาแกออกหมัดนะ หมัดเพชรจีจ้ามันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่หมัดมวยไทยที่แบบออกจากไหล่นะฮะ หมัดเพชรจีจ้าเวลาออกนี่ออกไปทั้งเอวสะโพกแล้วแบบปับปับนะครับ โยกซ้ายโยกขวาปับปับปับตัดลำตัวปับปับปับรุนแรงนะครับ โอ้โห ผมว่าคนดูเนี่ยแฟนๆชอบนะฮะ ข้อสอง เพชรจีจ้านะครับ เดินกดดันเก่งนะครับ ต้อนเข้ามุมหัวใจนี่คือไม่กลัวนะครับ เพชรจีจ้ามาถึงก็ถีบไล่เข้าไปในเชือกนะครับ เตะนะครับ ชกไล่เข้าไปในมุมเดินกดดันนะครับ ตั้งการแน่นๆมาแกะจามศอกใส่สุดยอดนะครับ ครบเครื่อง ข้อสามเลยก็คืออาวุธเพชรจีจ้านะครับ ครบทุกมิติ แล้วก็หลอกล่อเนี่ยหลายชั้นด้วย อาวุธไม่ใช่แบบตรงไปตรงมาเกินจะเตะก็เตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลอกล่อ footwork เตะนะครับ โยกหัวหลอกออกหมัดปึ๊บนะครับ การ์ดมาแน่นๆ จามศอกใส่นะครับ ครบ ครบเครื่องจริงๆนะครับ พอครบเครื่องปุ๊บ บอกจะให้ไปดูข้อเสียของเพชรจีจ้านะครับ คือแบบไม่รู้จะติอะไรนะครับ ไม่รู้จะพูดข้อเสียของแกว่าอะไรนะครับ ชนะทุกคนมาเหนือชั้นตลอด ชนะยอดมวยอย่างอนิซ่าแม็กเซนนะครับ ชนะมาใสๆนะครับ ระดับที่ต่ำกว่า ที เค โอ หมด โอ้โห เก่งจัดนะครับ ก็คือไม่มีอะไรจะให้ติครับ ทักษะฝีมือหัวใจนะครับ คือนักกีฬาระดับสูงนะครับ อนาคตเพชรจีจ้า ต้องเข็มขัด สาม เส้นใน สาม แขนงครับ ต้องเป็นอย่างนั้น สแตมสอง นะฮะ แล้วอีกหน่อยคงจะไปห้ำหั่นกับสแตมด้วยนะครับ ผมคิดว่านะครับ ทีนี้อยากจะเป็นคือความโรแมนติกเนี่ยโหมันคือ เจเน็ต ทอดจะ retire ครั้งนี้ แล้วก็ได้ป้องกันแชมป์ของตัวเองครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบหัวใจแบบทิ้งทวน นะครับ ทิ้งทวนเป็นแบบว่า คิดว่าเจเน็ต ทอดจะแบบสวมหัวใจสิงแล้วแบบเดินแล้วแบบ เอาให้โรแมนติกเลย วาดหมัดกับเพชรจีจ้าไหม ก็คงไม่นะ คงไม่นะ เขาก็ต่อยมวยถอยนะครับ แล้วเขาก็เป็นนักมวยฉลาด เป็นนักมวยรอบคอบ วัดความเสียเปรียบ วัด damage ของตัวเองตลอด เขาคงไม่ทำอย่างนั้นนะครับ แต่ ไฟสุดท้ายแล้วเขาก็อยากชนะไหมฮะ เขาก็น่าจะอยากชนะนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเจเน็ต ทอดต้องอดทน อดทนดีๆนะครับ หาจังหวะดักฮุกซ้ายที่ถนัดโหแต่แบบ จะดักฮุกซ้ายยังไงไหว เพชรจีจ้าทักษะมวยสากลซะขนาดนั้น จะเตะดีๆ เพชรจีจ้าเก็บอาวุธเก่งนะครับ ก็คืออยากชนะของนัดเนี้ยอยากจะทำแบบอยากจะ retire สวยๆเนี่ย ผมคิดว่า หัวใจล้วนๆนะครับ หัวใจล้วนๆไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยต้องแบบต้อง มันต้องมีแรงปรารถนาที่ที่ที่จะไปให้ได้ที่จะเอาให้ได้นะครับ ส่วนเพชรจีจ้า ถ้าอยากชนะก็เป็นตัวของตัวเองครับ มันมันดูจากทรงดูจากฟอร์มแล้วมันค่อนข้างแบเบอร์เจเน็ต ทอดก็ สามสิบแปด แล้วนะครับ ก็ถือว่าอายุเยอะแล้ว ไปดูย้อนหลังเนี่ยกับสแตมเนี่ยเขายังมีความรวดเร็วอยู่นะครับ แต่ไฟต์ล่าสุดกับอลิเซียเนี่ยคือความรวดเร็วก็ยังพอมี แต่ความแข็งแกร่งก็แบบเริ่มเริ่มไม่ได้แล้ว speed สมัยกับสแตมเนี่ยตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ ประมาณ สามสิบห้า ก็ยังมีอยู่ นะครับ ยังเร็วกว่าตอนตอนล่าสุดที่เจอกับอลิเซียโรดริเกสนะครับ เพชรจีจ้าก็คงแบบ เป็นเพชรจีจ้าครับ เดินไล่เข้ามุมนะครับ ออกอาวุธหนักๆ เวลาต่อยก็ใช้เทคนิคมวยสากลนะครับ เตะก็ใช้เทคนิคมวยไทย คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ ส่วนผล ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีอะไรที่แบบโรแมนติกเวอร์นะครับ ไม่มีอะไรอยู่ดีที่แบบเจเน็ต ทอดสวมหัวใจสิง อยากจะทิ้งทวนให้ส่งสวยๆนะครับ ก็ต้องเป็นเพชรจีจ้าชนะแน่นอนนะครับ ขอเดาว่าชนะคะแนนครบ ห้า ยก ไม่คิดว่าเจเน็ต ทอดจะแบบ ออกมาแลก ให้มันแบบรู้ดำรู้ดีกันไป คงคงไม่ คิดว่าคงไม่นะครับ เป็นโอกาสที่ดีของเพชรจีจ้านะครับ ที่ ผมคิดว่าก็คือ เจเน็ต ทอดส่งคบเพลิง ให้นักมวยรุ่นใหม่ต่อ แน่นอน นะครับเพชรจีจ้าคงชนะชนะแล้วก็อย่าลืมที่จะให้ความเคารพกับรุ่นพี่นะครับแล้วก็ชีวิตของเจเน็ต ทอดก็มันน่าสนใจนะครับเริ่มมวย ยี่สิบสี่ เป็นแชมป์เป็นแชมป์ตอน สามสิบห้า นะครับเป็นแรงบันดาลใจชั้นดีนะครับมวยคู่รองก็ดีนะครับ อาริเซีย โรดริเกสคนนี้ก็เก่งมากนะครับรุ่นเดียวกับรุ่นเดียวกับเพชรจีจ้านี่แหละในสาขามวยไทยนะครับเจอกับคริสติน่าโมลาเรสนะครับก็น่าดูนะครับแล้วก็ลงไปก็มีใครครับนี่แจ็คกี้บุญทานเนี่ยก็เก่งนะครับรุ่นเดียวกับซามิล่าซันเดลนะครับคนนี้ก็เก่งนะครับ จีฮินรัตซวน เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นเดียวกับสแตมคนนี้ก็ฝีมือเก่งนะครับมีคนหนึ่งนี่คนที่น็อก น้องแนทวันเดอร์เกิลนี่ก็รายการน่าขึ้นเลยนะครับบอกแล้วว่าคนนี้เนี่ยคือต้นทุนมาดีนะครับอีกคู่หนึ่งก็คือที่น่าดูอะไรยูเหยาปุ้ยนะครับฮ่องกงเจอของแข็งเลยลาล่าเฟอร์นันเดสนะครับคนนี้ก็คู่นี้ก็น่าดูนะครับถ้าใครไปดูสนามจริงเนี่ย นะฮะเจอนักมวยนะครับ ให้กำลังใจเขาได้นะครับเจอเจเน็ต ทอด ให้กำลังเข้าเข้าไปถ่ายรูปกับเขานะครับเข้าไปแสดงความยินดีกับเขานะครับให้เขามีความรู้สึกดีๆที่ ลุมพินีที่กรุงเทพนะครับอาริเซีย โรดริเกส นะแชมป์มวยไทยรุ่นเดียวกับสแตมรุ่นเดียวกับเพชรจีจ้าเนี่ยเจอเขานะครับยิ้มให้เขาขอเขาถ่ายรูปได้นะครับนักนักกีฬาพวกนี้ก็คือผมคิดว่านะฮะเริ่มมวยอายุ ยี่สิบสี่ เรียนจบ Aerospace Engineer นอกจากรักมวยไทยแล้วเกียรติยศที่เขาได้นะครับ เขาบอกว่าแบบ มวยไทยเนี่ยคือเป็นความท้าทายของชีวิตเขาในทุกๆทุกๆขั้นตอนในทุกๆปีนะครับนี่คือคำพูดของเจเน็ต ทอด นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับข้อมูลผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ด้วย สวัสดีครับ